คะ วิธีการก็คือตั้งหลักให้ตรงกันนะคะ แล้วก็บวกทีละหน่วย ลบทีละหน่วยนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน มาดูนะคะ ข้อ นักเรียนเปิดพร้อมหรือยังครูไปเริ่มได้เลยยัง
เริ่มได้เลยครับ
เริ่มได้เลยนะ อันนี้เป็นหน้า
ถ้าหนูเปิดตอนนี้
52 นะคะ หน้า 52 ข้อ 7 นะคะ ตัวแรกนะคะคือ 648 ลบกับ 223 ใช่ไหม ใครทำเป็นแล้วก็ทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะ
ใช่ครับ
ช่วยคุณครูดูด้วยนะคะว่าถูกหรือเปล่า
ครับ
648 ก็แยกออกมานะคะ เขียนเป็นในรูปการกระจายได้เป็น 600 บวกกับ 40 บวกกับ 8 นะคะ ส่วน 233 ก็แยกมาเป็นได้เป็น 200 บวกกับ 30 บวกกับ 3 แล้วก็หาคำตอบนะคะ หาคำตอบโดยวิธีการลบนะคะ มีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้นะคะ 8 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่คะ8 ลบ 3 เหลือ เอา 3 ไว้ใน
เหลือห้า
เอา 3 ไว้ในใจแล้วนับต่อไปให้ถึง 8 นะคะ 3 แล้ว 4 5 6 7 8 นะคะ ได้ 5 นิ้วเนาะ ได้ 5 นิ้วก็คือได้ตอบได้ 5 นั่นเองนะคะ เลื่อนไปทำหลัก 10 นะคะ 0 ลบ 0 ได้ 0 เหมือนเดิม 4 ลบ 3 เหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
4 ลบ 3 เหลือ 1 ถูกต้องนะคะ หรือว่าได้ 10 นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวข้างหน้าสุด เอา 0 ลบลบกันนะคะ ก็เหลือ 0 0 เหลือ 6 ลบ 2 6 ลบ 2 ได้เท่าไหร่เอ่ย
ห้า ไม่ใช่
ใช่เปล่า
ไม่ใช่สี่ครับ
ได้ 4 เนาะ โอเค นะคะ ก็จะได้เป็น 400 บวก 10 บวก 5 นะคะ นำมาเขียนนะคะ รวมกันแล้วก็คือ 415 นะคะ ตอบเป็นเลขไทยเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วข้อ 7 เดี๋ยวเรา งั้นเราก็ไปทำข้อ 8 กันเลยดีกว่านะคะ ข้อ 8 ก็ 796 เนาะ ก็เขียนในรูปการกระจายเป็น 700 นะคะ บวกกับ 90 บวกกับ 6 นะคะ แล้วลบกับอะไร ลบกับ 685 นะคะ ก็แยกเป็นในรูปการกระจายเป็น 600 บวก 80 บวก 5 นะคะ สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ หน้า 52 นะคะ อ่ะ ก็จะใช้ตัวสุดท้ายก่อนเนาะ ก็จะเป็น6ลบ5เหลือเท่าไหร่
ครูครับทำข้อ8เสร็จแล้วครับ
อ่ะ ช่วยคุณครูตอบหน่อยการ6ลบ5เหลือเท่าไหร่ลูก
6 ลบ 5เหลือ 1
โอเค แล้วต่อมา90ลบ80เหลือ
10
10เนาะ
ดูถือครบ
700ลบ600เหลือเท่าไหร่
100
100นะคะ ต่อเป็น111นะคะ ตอง1เลยนะคะ
7 8 9 10
ต่อไปลองทำข้อ9กับข้อ10ข้อ9และข้อ10นะ ก็วิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ข้อ9คือ829ลบกับ525ใช่ไหมคะ829ก็เขียนในรูปการกระจายเป็น800บวกกับ20บวกกับ9นะคะ ลบกับ525เขียนในรูปการกระจายเป็น500บวก20บวกกับ5นะคะ ลบกัน9ลบ5เหลือเท่าไหร่ เอา5ไว้ในใจแล้วนับต่อไปให้ถึง9นะคะ5แล้ว6 7 8 9นะคะ ได้ทั้งหมดก็คือ4นิ้วนะคะ ก็ได้คือ4นั่นเอง มาดูตรงนี้ต่อนะคะ0ลบ0ได้0 2ลบ2ก็ได้0หรือว่า20ลบ20นั่นเองนะคะ ก็ได้เป็น0 0มา เนาะ ต่อไป500 800ลบ500ค่ะ เอา0ลบ0ไปก่อน แล้วก็8ลบ5เหลือเท่าไหร่ เอา5ไว้ในใจนับต่อไปให้ถึง8 5แล้ว6 7 8นะคะ ได้3นิ้วเนาะ ก็คือได้3
ครูครับเราไม่
ก็จะได้เป็น 304นักเรียนทำถูกหรือเปล่า 304
โอ้
ถูกไหมคะ
หนูถูก
โอเค ถูกต้อง ต่อไปข้อ10 ข้อ10นะคะ987เขียนในรูปการกระจาย900บวก80บวก7นะคะ ลบกับ451เขียนในรูปการกระจายเป็น400บวก50 แล้วก็บวก1นะคะ นำมาลบกัน7ลบไป1เหลือ
7ลบไป1 เหลือ 6
7 ลบไป 1 เหลือ6นะคะ0ลบ0เหลือ0 8ลบ5เหลือ 3ใช่
เหลือ
ข้อที่แล้วเพิ่งคิดมาเองนะคะ0ลบ0ได้0 0ลบ0ก็ได้0 9ลบ4เหลือ
9ลบ4เหลือ5
ใช่9ลบ4เหลือ5หรือว่าเอา4ไว้ในใจแล้วนับต่อไปให้ถึง9นะคะ4แล้วก็5 6 7 8 9ก็ได้5นิ้วนะคะก็คือได้5นั่นเอง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 536ถูกไหมคะ
536 หนูถูก
ถูกเนาะ โอเค การอเนกเขียนทันไหมลูก สีชมพูเป็นหลักหน่วยใช่ไหมนะคะ สีเขียวเป็นหลักสิบแล้วก็สีส้มเป็นหลักร้อยนะคะก็ลบเหมือนเดิมเลยค่ะแต่เขามีตารางหลักมาให้เท่านั้นเองเขาบอกว่าให้พิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเติมตัวเลขลงในตารางหลักนะคะ เราก็มาพิจารณาดูเนาะ นักเรียนดูในภาพนะคะที่เขากำหนดมาให้ ตรงนี้ค่ะตรงแผ่นใหญ่ๆตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นตารางอะไรคะ ตาราง100ใช่ไหมตารางร้อยมีกี่อันคะ
2
ตารางร้อยมี2อัน ใช่ไหมคะ แล้วตาราง10
10
ตาราง10มีเท่าไหร่
หนึ่ง แค่อันเดียว
แล้วอันที่เหลือล่ะ
ตาที่เหลือไม่ต้องใช้เพราะว่ามันโดนฆ่าไปแล้ว
อ๋อ อ่ะ ให้มันมีไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปฆ่ามันทิ้งดิเอาทั้งหมดก่อนนะคะดูทั้งหมดเลยจะกาทิ้งก็ช่างมันนะคะทั้งหมดก็คือมีตารางร้อยอยู่2ใช่ไหม ก็เขียน2ลงไปนะคะในช่องแรกนะคะ ตารางร้อย2นะคะ แล้วตาราง10ล่ะมีกี่อัน 1 2 3 4 5 6 ตาราง10มีเท่าไหร่คะ6ใช่ไหมก็ใส่เลข6ลงไปค่ะ อันนี้คือตารางร้อยนะ ต่อไปหลักหน่วย หลักหน่วยมีทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด5อัน แล้วเราก็จะเจอเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียนมันอาจจะเล็กๆนะคะแต่เราก็เห็นเนาะเครื่องหมายลบนะคะลบก็คือการเอาออกหรือว่ากากบาททิ้งไปนั่นเองนะคะคราวนี้แหละเราจะมานับเฉพาะตัวที่กากบาท กากบาทหลักร้อยมีกากบาทไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะเราก็จะไม่ใส่เนาะ นะคะเลื่อนมาตรงหลักสิบหลักสิบกากบาทไปกี่แท่งคะ กากบาทไป1 2 3 4 5กากบาทไป5แท่งเนาะ ส่วนหลักหน่วยกากบาทไปกี่อันคะ
หลักหน่วยกากบาทไป3อัน
กากบาทไป3อันนะคะก็จะได้โจทย์มาเป็นแบบนี้นะคะเป็น265หรือว่าตอนแรกมีอยู่265ก็คือทั้งหมดใช่ไหมคะลบกับตัวที่เราไม่เอาก็คือกากบาททิ้งก็คือ53นะคะหลักร้อยไม่มีที่กากบาทก็ไม่เขียนนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็มาทำการลบทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ ลบนะคะลบด้วยหลักหน่วยก่อน5ลบ3เหลือเท่าไหร่คะ
5 3เหลือ2ครับ
5ลบ3เหลือ2นะคะ ต่อไป6ลบ5เหลือ
1
1 2อ่ะ2ตัวข้างหน้าสุดไม่มีตัวลบทำยังไง
ก็ใส่เลข2
เอามันลงมาเลยนะคะก็จะได้เป็น212ส่วนตรงนี้นะคะ ข้างล่างสุดตรงดังนั้นนะคะ เขาให้เราใส่เป็นการบวกแบบแนวนอนนะคะ เราก็เอาโจทย์นะคะที่เราทำแนวตั้งมาใส่แนวนอนเห็นไหมว่าครูเขียนสีแดงเหมือนกันนะคะก็คือบรรทัดแรก นะบรรทัดแรกก็คือ265นะคะ ลบกับอะไรคะ ลบกับ53ใช่ไหม ลบกับ53เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย
212
เท่ากับ212แบบนี้เลยค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วคุณครูจะสั่งงานนะคะหน้า 53
การบ้านหน้าตั้งค่ะ
หน้า53ให้นักเรียนทำเองนะคะ หน้า53ทำเองนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
โอเคไหมทำได้หรือเปล่าเอ่ย น่าจะทำได้เนาะ
ค่ะ
มีอยู่2ข้อเองนะคะลองทำดู
หนูกำลังทำ
โอเค